สวัสดีชาว Socialcam ขอให้มาเที่ยวงานวัดวัดสะพานกันนะคะ มีงานเยอะแยะเลยค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อะไรอ่ะ เดินรอบอ่ะ
แนะนำแนะนำแนะนำสถานที่
ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะโบสถ์ใหญ่ก็เริ่มเลยเอาไม่ใช่
เออนี่ไงเอา
ตรงนี้เป็น ช้างนะคะ
อ่าแล้วแล้วลูกแรกอยู่ไหนอ่ะ
ลูกแรกอยู่ข้างบนหนูจะไปดูไหมคะ
อ่าไป
ก็เห็นเห็น
อ่านั้นเอาเฉพาะข้างล่าง
ตรงนี้เป็นทำบุญเก้าอี้นะคะ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าค่ะเลข
ไหนไหนห้าสิบเก้า
เช่าพระนะคะ
ไหนไหนไหนตรงไหนฮะพาไป อ่าอ่าเจ้า
ไปกันไปก็ก่อนด้วย
แนะนำด้วยแนะนำด้วยแนะนำด้วยแนะนำมีอะไรมั่ง
มีหลายรูปจำไม่ได้ค่ะ
มีหลายรูปจำไม่ได้
อ่านี่ก็เป็นเทียนนะคะเทียน
เออ
อ่าส่วนนี้เป็นพระด้วยสวยมากเลยมีไข่เหมือนกันนะคะมีเหมือนกันค่ะส่วนส่วนนี้มนต์ค่ะ ส่วน
บางทีนะโยมบางคนจะทำไม่ตักบาตรลูกนี้
เออ
เห็นว่าราคาถูกเราไม่มีเงิน เราก็สามารถที่จะไปบอกโยมนะไปบอกคนที่มีปัจจัยที่เรารู้ว่าเออญาติเรานี้มีปัจจัยมีเงินเยอะอ่ะเขาอยากจะทำบุญเขาชอบทำบุญแล้วก็บอกเขาได้บุญเหมือนกันนะโยม
ต่อไปไหนต่อ
ถือว่าเป็นสมบัติ นะเราสามารถจะบอกเขาได้นะว่าเออที่ที่วัดวัดสะพานมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตเขาหาเจ้าภาพที่ตักหวายอยู่นี่เราหนึ่งหมื่นบาทก็ไปบอกเขาได้นะโยมถึงเราไม่ได้ทำเองเราเอาความดีเราเอากุศลไปบอกเขาเนี่ยเราก็ได้บริวารสมบัตินะพี่โยมดังนั้นแล้วใครที่อยากจะทำก็ร่วมกันบอกรู้ว่าลูกพี่เราก็ดีหรือญาติพี่น้องเราที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดก็ดีเราสามารถบอกบุญได้นะพี่โยมถือว่าเป็นการได้บริวารสมบัติแล้วก็เบอร์ติดต่อก็มีทางด้านโน้นนะเราก็จดเบอร์ไว้เลยนะถ้ามีญาติคนไหนเนี่ยอยากจะ อยากจะมา
อ่าไป
อยากจะเป็นเจ้าภาพเราก็ให้ติดต่อมาไม่อย่างที่เก้าผู้พิชิตกรกิจกาธิการไปเลยนะถือว่าเราเป็นการได้บริวาร
เอานำไป อันนี้นี้ก่อนนี่อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ข้าวสารตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็เป็นที่จุด เทียนนะคะ แม่ขอขายทุเรียน
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย แนะนำหน่อยแล้วแนะนำหน่อย แนะนำหน่อย แนะนำคนขายด้วยแนะนำเขาชื่ออะไร
นี่ค่ะคนขายนะคะชื่อเกียงค่ะสวยมากเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกให้แนะนำตัวหน่อย
อะไรคะอะไรคะ เป็นคนจ้ะ ชื่อชื่อป้านวลนะคะเป็นคนขายค่ะ
เอ่อ มาจากชุมชนไหนมาจากชุมชนไหน
สวนอ้อยค่ะ
มามาจากชุมชนสวนอ้อย
มาไกลเลยนะคะ
มาไกลเอาตรงนี้นี่ข้างใน
โลก
นี่นี่นี่นั่นนี่นี่นี่ แนะนำก่อนมาแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวกันแนะนำตัวมาจากไหนมาจากไหน
มาจากชุมชนสวนอ้อยป้ากมลนะคะ ป้ากมลนะคะ
เอ่อ
ค่ะ ปีนะคะ ตอนแรกกันทุกวัน
อันนี้นี่นี่นี่แนะนำมานี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เขาเรียกฉัตรทองค่ะ
อะไรนะ
ฉัตรทอง
แล้วด้านในนั้นสุดด้านในนั้นสุด
แต่ความทองเปิด
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แค่นี้พอพอแล้วแค่
ไอ้ ไอ้เพื่อนที่ก็สั่งการรู้ว่าเราควรที่จบกับตุ๊กแกก็ยังหลอกเราเลย
เออ
จะไปไหน
จบการรายงานแค่นี้เปล่า
ยังค่ะ
ยังอ่าไป
ตั้งแต่องค์
จะได้ไงสัญญาณนี้
พระป่ามีธง พระอรหันต์พระหนุน กระเบื้อง ซื้อที่ถวายวัด
มันมันเดินเร็วจังเลย
ถ้าหันไปทางขวามือเข้าไปก็เป็น พระบูชา พระบูชา วัด ต่างๆและเก้าอี้
เหรอ
ส่วนด้านใน
โชว์เอาลูกเอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลังเอาออกมายังอีกซ่อนอะไรไว้ ซ่อนอะไรออกมาเร็วยังซ่อนอะไรไว้เอาออกมา นี่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ชื่ออะไรชื่ออะไร
ให้พวกเราได้ร่วมสร้างบุญสร้าง กุศล
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ก็ขอให้ทำกันได้นะ ตามแต่กำลังศรัทธาไม่ต้องกังวล อาตมาภาพเองก็ขอ
ชื่อปนชื่อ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 ปน้อยสุดสวย
ญาติโยมได้ และมีความสุขมากเลยนะ สิ่งที่คุณให้ความสุขไม่ให้คนเดียว
แล้วไปดูคนก่อนนะคะ
โยม
อ๋อไม่ไม่ไม่เข้าไปไม่เข้าไป
เราโยมไม่มีความสุขไม่มีความสุขนะครับ
ให้นึกถึงบุญที่เราได้ท
เจริญนะเราไม่มีความสุขมีแต่ความ
เดินเร็วยังเดินไม่ทันเลย
ำบุญที่เราได้ทำ
อย่างนั้น
เดินไม่ทันเลยเดินช้าๆหน่อย
มา
บุญเขาเรียกว่า
ดังนั้นจะเห็นว่าเราให้พรก็จะให้มีความสุขความเจริญเจริญไม่เจริญอะไรโยม
นึกตรึก ละ ลึกถึงบุญอยู่ตลอดเวลา
เจริญในธรรม เจริญในหน้าที่การงานนะสติสติปัญญาเจริญเจริญธรรมที่หมายถึงว่าสติปัญญาของเราเจริญธรรมก็คือปัญญาโยม
ที่เขาเรียกว่าให้นอนก็นอนในโอ่ทะเลบุญ เพราะเวลายามหลับไป
ธรรมก็คือธรรมชาติอะไรนะ
ใจ
ดังนั้นแล้วถ้าผมเปลี่ยนให้พรอยู่แค่นี้ถามว่าโอ้ผมเก่งนะความแบบผมเลย
พระผลิตพระ พระพุทธรูปหรือพระหรือการบริกรรมสัมมาอรหังพุทโธอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีนะ ได้ ก็ไปมีมากแต่มีความทุกข์ก็มีเยอะแต่ถ้าที่โยมทำข้อนี้
มันเหมือนกับเรานอนอยู่ในองค์พระ
ก็คุณให้แต่โยมมีความสุขและความเจริญนะโยม
เมื่อเรานึกตรึกระลึกถึงบุญที่เราทำตลอดเวลาก็เหมือนกับนอนในโอ่ทะเลบุญเมื่อเวลาเรา
ตัวศรัทธาใจ
สมมติว่าเราจะต้องดับ
จะทำความเพียร
ละสังขารโดยที่เรา
ซื้ออะไรนะ
หรือจะไปแวะไปหาพระอาจารย์เฮงได้นะพระอาจารย์เฮงก็ยังรอรับสายศรัทธาอยู่นะฮะแต่ใครก็เดินโยมปิด
ไม่รู้ เราก็จะ ยกท่านเป็นภูมิเป็นที่ตั้งเพราะ เพราะใจเรา
พระป่าไปตามขอให้โมทนาด้วยนะคุณโยมหรือว่าเราได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลโชว์กันให้เห็นเลยว่าทางพุทธศาสนา
ใจ แต่บุญเรา จะ ทำ บริกรรมต่างๆ
พ่อเราเป็นพระบรมศาสดาของเราสอนมาดีนะคุณโยมสอนให้เราไม่มีความตระหนี่เหนียวแน่
เป็นกำแพง หรืออะไรก็แล้วแต่
ยิ่งสมัยก่อนนะโยมอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะเขาเอาทองเนี่ยเทสร้างถนนเลยนะโยมนะนางวิสาขาเนี่ยสละเงินที่สิบเจ็ดโกฏิเลยนะในการ
นอน ทะเลบุญ ทำให้เรา ความสุขความเจริญไม่ค่อย
สร้าง วัดถวายพระพุทธเจ้านะ
เพราะนอนใน
นี่นะ ขอโชว์กันให้เห็นทำบุญกันให้แจ่มแจ้งกันไปเลยมีศาสนาเดียวในโลกแหละคือศาสนาของเราที่กล้าทำบุญทำกุศลอย่างนี้ที่กล้าจะปิดพระป่าแล้วก็ชูขึ้นฟ้าให้เห็นกันไปเลยว่าเราไม่มีความหวงแหนในทรัพย์นะโยมนะเราสามารถจะสละทรัพย์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ไม่เก็บไว้ใช้คนเดียวบางคนก็มีเยอะเก็บเก็บเก็บไว้ใช้อยู่คนเดียวเก็บจนกลัวกลัวจนหมดนะนะแต่วันนี้เราแสดงให้เห็นว่าเราชาวพุทธศาสนาเรามีความกล้าสละเพื่อส่วนรวมถือว่าเก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้ก็สละให้ส่วนรวมได้เอาไปสร้างวัตถุสถานในการให้ญาติโยมประชาชนต่างๆมาปฏิบัติหรือว่าให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่คณะสงฆ์
หมดยัง หมดยัง เหลือไหนอีก เหลือไหน
ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาร่วมอนุโมทนากันนะคุณโยมสามารถไปปิดได้นะโยมแต่ถ้าใครปิดครบหนึ่งร้อยบาทนะติดพระป่าครบหนึ่งร้อยบาทพระเดชพระคุณเจ้าท่านก็สมสมนาคุณให้ก็คือจะมี พระวิมุตตินฤมิตนะเป็นวัตถุมงคลที่เป็นพระประธานนะโยมของทางวัดสะพานก็ได้รับรองพระทานพระประธาน
ต่อ
ให้หนึ่งองค์เลยนะคุณโยม ที่หมายความว่าถ้า ซื้อขายกันไม่ได้นะคุณโยมต้องทำบุญจริงๆนะ
ทำบุญ
ซื้อขายไม่มีนะหาซื้อขายที่ไหนไม่มี
ต่อเนื่อง ก็จะทำให้
มีแต่เมื่อทำบุญใน
ทรัพย์สมบัติ
อนุโมทนาจิต
ของเรา
เดิน
แต่เราให้เราได้
ทำ
เดินเร็ว
มี วัตถุมงคลและคุ้มครองและเป็นตา
มันจะขาดขาด
เดี๋ยว
ให้เป็น
เดี๋ยวภาพ
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราคุณโยม
เดี๋ยวภาพไม่ชัด
มีบ้างไม่มีบ้างแต่ถ้าทำบุญอย่างต่อเนื่อง
บันไดกี่ขั้น
มันได้กี่ขั้นนับไม่ถ้วน
ก็คุณโยม
เก้าสิบ
แต่ก็ทำบุญนะคุณโยมถือว่าเรา
ไม่เป็นไรทางวัดไม่เล็ก
บุญให้มันเยอะให้ได้
ค่ะ นี่ก็เป็นระฆังเขาให้ตีนะคะ ตีบนขวานะคะ ไม่งั้นจะไม่ดีให้บนซ้ายค่ะ
บนขวา
เออครับเรียนทางขวาซ้ายไม่ถูกค่ะ นี่ก็จะเป็นคนนะคะ
อ่าขึ้นบนนี้นะ อืม
ทางออกครับคุณนะคะ
อันนี้สัมภาษณ์ยังสัมภาษณ์ยังสัมภาษณ์ยัง
ใช่คะอยู่ชุมชน
ตายได้ไปแล้ว บ้าเหรอ
สัมภาษณ์ยัง
คะอยู่ชุมชนอะไรคะ
ทำไหน มันเจ็ดสิบไร่
ค่ะชื่ออะไรคะ
เอาชื่อจริงชื่อเล่นล่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
เล่นอ่ะป้าแอ๋ว
เออ
ป้าแอ๋วนะคะส่วนเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็น นะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอยู่ชุมชนอะไรคะ
เป็นผู้นำชุมชนหมู่บ้านสุขใจค่ะ
โอ้เห็นไหมคะแล้วชื่ออะไรคะ
สวยเปล่าสวยเปล่า
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นไม่มี
อ่าชื่อจริงคะ
ว่ามีแต่ชื่อจริงๆเลย
เอาชื่อจริง
ชื่อวันนาจ้ะ
อ๋อวัน
สวยเปล่า
น้าวันนาก็สวยนะคะสวยมาก
เดินเดินถ่ายตามวิไอ้เดินถ่ายวิดีโอตามเหนื่อยวิ่งไป
ฟังอยู่เลย
อ่า
เอามาทำแบบนี้สวยมากเลย ส่วนนี้คือรูปที่ มโหฬารเลยสวยมากค่ะที่เห็นมาเลยนะคะ ก็เขาจะให้เอากระดาษที่ได้มาใส่ข้างก่อนแล้วก็ เอ่อมามัดอย่างนั้นก่อนแล้วก็ให้ร้อยด้านใส่เข็มเป็นความเชื่อของชุมชน ชาวไทยนะคะ เขาบอกว่าถ้าร้อยเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็น เอ่อความสำเร็จนะคะขออะไรก็สำเร็จสุดดวงค่ะเขาเลยให้มาเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอทองค่ะ ก็จะมาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญบาท เฮ้ยไม่ใช่
ตีหน่อยตีหน่อย
ทองค่ะทอง
เอาแว่นมาให้หน่อย
เป็นทองเขาให้มาใส่ฝังวิญญาณนะคะ
เริ่มมองไม่เห็นละ จ้ะ
อย่าใส่ไปเขียนชื่อด้วยนะคะอย่าลืม
อ๋อเขียนชื่อยังไงไหนดูดิ
นี่ค่ะขออนุญาตนะคะ ชื่อแบบนี้ค่ะ จะหลังด้วยนะคะอยู่โรงเรียนอะไรชุมชนอะไร
อ๋อ
นี่ก็เป็นทำด้วยทองแท้หมดเลยใครขโมยขโมยไม่ได้นะคะ
นี่ทองคำทองคำแท้หนักสามสิบ
ตำรวจ นี่นี่ข้างบนด้วยข้างบนเพดานเพดานมาก
เก้าบาท
ตรงผนัง ผนังเพดานเนี่ยก็ทำมาด้วยจากทองแดง มีทั้งหมดกี่ลูกไม่รู้เคยนับแล้วแต่ลืมไปแล้วค่ะ ก็ทั่วทั่ววัดเลยค่ะทำด้วยทองหมดเลย อันเนี้ยสวย อ่ะอันนั้นก็สวยค่ะ ก็เป็นสไตล์แข่งกันจากโยมีโผด้วยนะคะ จะไปไหนอีกไหมคะ ลงไปอ่า
จ้าเดิน
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ผ้าเช็ดแว่นอยู่เนี่ย นี่ก่อนนี่ก่อนเนี่ยอ่าทำบุญ
ทำบุญด้วยนะคะวัดจะได้ทำของดีๆให้ใช้กัน แต่ว่าลงทางนี้ เราจะลงลิฟต์กันนะคะ
พิธี พิธีกรเดินเร็วจังตากล้องไม่ทัน
เราจะลงลิฟต์กันนะคะ
พิธีกรอย่าหันตูดให้ตากล้องดิ
อ๋อได้ค่ะอย่าลงลิฟต์ค่ะอย่าลง
ไม่กลัวลิฟต์ค้างเหรอคะ
อ๋ออันนี้ค่ะไม่กลัวค่ะ อันนี้อย่าลืมทำบุญนะคะบำรุงค่าไฟนะคะตามกำลังศรัทธาค่ะ
ขึ้นลงครั้งละเจ็ดบาท
ใช่ค่ะยี่สิบเลยก็ได้ค่ะรอเล่นค่ะอันนี้ก็รอลิฟต์ขึ้นนะคะ อันนี้คุยเยี่ยมมา อันนี้ลิฟต์ขึ้นแล้วค่ะลิฟต์ขึ้นแล้วเราจะขึ้นลิฟต์กันนะคะเราลงไปข้างล่างกันค่ะ มาแล้วค่ะ
รู้สึกพิธีกรนี่หน้ามันหน้ามันเหลือเกินไม่ได้เช็ดนะ อืม
อันนี้เราก็จะลงกันค่ะนี่กดอย่างนี้ค่ะกดแรงๆอย่างนี้ไม่งั้นมันจะไม่ลงค่ะ แรงมาก
<laughs> เหนื่อยมาก ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะเราจะลงกันไปข้างล่างค่ะ เปิดค่ะเปิดเปิดค่ะ นี่ค่ะลงมาข้างล่างกันเลยนะคะ อันนี้ก็มี เขาเรียกอะไรวะ พระถวายสังฆทานนะคะมีพระ ห้ารูปค่ะรวมถึงกันด้วย มาช่วย
แล้วอย่างเมื่อคืนเนี้ย
อ่า
แต่
อ่าชื่ออะไรคะเอาไม่ตอบค่ะชื่ออะไรคะ
อาจารย์ป้อง
แล้ว ชื่ออะไรคะไม่ตอบ
ร้องเพลงอ่ะ พ่อการในป๊อปอ่ะ
ไม่ตอบเลยค่ะ
จบจบรายงานยัง
พลอย
ค่ะ
เล่าเล่าเรื่องเมื่อเย็นให้ให้น้องน้าฟังดิ ที่เขาป้ายอ่ะป้ายป้าย
หรือนี่กำลังทำรายการอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอทิ้งไปแล้ว
ฮะ
กำลังทำรายการอยู่
ไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ที่ ที่เขาไหว้ป้ายอ่ะ จะปิดทองอ่ะ
อ๋อเขาเดินลงมาแล้วเขาก็ทางนี้กำลังจะปิดอาจารย์ก็เลยบอกให้ปิด
เอาพลอยเมื่อกี้ยังไม่ถ่ายซุ้มประตูเลย
อ้าวมามาค่ะ
พอแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ค่อย
เอาล่ะคะไม่ไปนะ
ค่อยเทปเทปวันพรุ่งนี้
ค่ะมาทำบุญกันด้วยนะคะเยอะๆค่ะค่ะหรือเปล่า
ดูบอกสามคน